สวัสดีค่ะ คุณครู wandee dathsathit นะคะ วันนี้จะมาคุยกับน้องเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะ มาตราตัวสะกดที่ครูจะคุยวันนี้ก็คือแม่กงมีงองูสะกด แต่ว่าก่อนที่จะคุยเอ่อเรื่องมาตราตัวสะกดเนี่ยน้องต้องรู้ก่อนว่ามาตราตัวสะกดนี่มีทั้งหมดแปดมาตรานะคะ แม่กก แม่กง แม่กลม แม่กล แม่กด แม่กบ แม่เกย แม่เกลต่อไปนะคะ ทีนี้วันนี้ครูจะคุยกับน้องเรื่องมาตราแม่กง มาตราแม่กงเนี่ยจะมีงองูสะกด งองูสะกดเนี่ยก็คือคำที่มีงองูอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะคำแรกที่เราจะคุยด้วยกันก็คือธงสะกดว่าทอโองอธง เมื่อสะกดแล้วน้องจะต้องรู้ความหมายของธงด้วยนะคะ ว่าธงเนี่ยใช้ทำอะไร แต่ธงที่ครูให้น้องมาเนี่ยมันเป็นธงชาตินะคะ เราใช้ในการเคารพธงชาติ เวลาจะแต่งประโยคก็แต่งว่าฉันเคารพธงชาติฉันดูธงหรือฉันเห็นธงคำที่สองแปรงฟัน สะกดว่าปรอเองอแปรงฟออะนอฟัน แปรงฟันไปค่ะ ต้อยติ่ง ต้อยติ่ง สะกดว่าตออยตอย ไม้โทต้อย ตออิงอติ่ง ไม้เอกติ่ง ต้อยติ่งเนี่ยเป็นพืชที่มีดอกสวย มันจะแตกตัวอย่างรวดเร็วน้องเคยเห็นไหมคะผลมันอ่ะสีดำๆแล้วเวลาเราใส่ในน้ำเนี่ยมันจะแตกออกมาทำให้เข้าตาเราได้นะคะคำต่อไปคำว่าทาแป้ง ทาแป้งนี่สะกดทออาทาปอเองอแปงไม้โทแป้ง ทาแป้งเนี่ยทุกคนเนี่ยแต่งตัวแล้วก็ต้องทาแป้งกันทุกวันนะคะต่อไปคำว่าล้างมือค่ะรออางอล้างไม้โทล้างมออือมือ น้องสังเกตคำที่มีงองูสะกดเนี่ยครูจะใส่สีเขียวเอาไว้นะคะ ต่อไปค่ะคำว่าฉิงชออีงอฉิงไม้เอกฉิงฉิงนี่เขาใช้ในการตีเป็นเครื่องดนตรีไทยชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะ แตงโม ตอแองอแตง มอโอโม แตงโม แตงโมเป็นผลไม้ที่ข้างนอกเนี่ยสีเขียวข้างในเนื้อในเนี่ยสีแดงแล้วก็เมล็ดสีดำ ต่อไปคำว่าถุง ถออุงอ ถุง ถุงเนี่ยใช้ใส่ของใช้ใส่เงิน ต่อไปค่ะ ใบตอง บอยใบตองอตอง ใบตองนะคะ ใบตองก็คือใบของต้นกล้วยนั่นเองนะคะ ไปก็คำว่าช้าง สะกดว่าชออางอช้างไม้โทช้างคำว่าช้างเรารู้จักกันมาตั้งแต่เรียนป หนึ่ง แล้วใช่ไหมคะคำว่าช้าง เพราะว่าช้างในหนังสือของเราชื่อใบโบกและใบบัวนะคะ ต่อไปรองอรองไม้โทร้อง พอรอเองอเพลงร้องเพลงนะคะ ร้องเพลงเนี่ยเกี่ยวกับอะไรคะ นักร้องหรือไม่เราก็ฝึกร้องเพลงคำต่อไปกระโปรงกรออากระปรโองอโปรงกระโปรงก็ผู้หญิงเนี่ยใช้ใส่ค่ะผู้ชายจะใส่กระโปรงได้ไหมคะน่าจะไม่ใช่แต่นี่มาดูของผู้ชายค่ะกอางอกลางกอเองอเกงกางเกงอันนี้คือของผู้ชายนะคะต่อไปค่ะผึ้งผออึงอผึงไม้โทผึ้งคำว่าผึ้งก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งถ้าเราไปแตะมันมันจะต่อยเอานะคะคำต่อไปอึ่งอ่างออึงออึงไม้เอกอึ่งออางออ่างไม้เอกอ่างอึ่งอ่างอึ่งอ่างก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสามารถอยู่ได้ทั้งบนบกและในน้ำนะคะมันจะพองตัวของมันเองได้มันเป็นสัตว์ที่ชอบอยู่ในที่ชื้นๆค่ะตัวต่อไปก็คือหนังสือหอนออะงอหนังสออือสือหนังสือหนังสือเนี่ยใช้สำหรับอ่านนะคะถ้าสมุดจะใช้สำหรับเขียนต่อไปค่ะระฆังรอระคออะงอคังระฆังนี่ใช้ในการตีนะคะสมัยก่อนเนี่ยโรงเรียนเขาจะตีระฆังให้นักเรียนเข้าเรียนหรือว่าพระใช้ในวัดตีระฆังนะคะต่อไปรวงข้าวรอวงงอรวงขออาวขาวไม่โทข้าวรวงข้าวรวงข้าวก็คือรวงของต้นข้าวเวลาข้าวสุกแล้วเรียกรวงข้าวค่ะโอเคคำแม่กงที่ครูนำมานำเสนอน้องก็มีแค่นี้ค่ะลองฝึกแต่งประโยคจากคำแม่กงเนื่องจากเราเนี่ยเรียนแล้วเราก็จะสอบ อาร์ ที ด้วยเพราะฉะนั้นคำแม่กงเนี่ยเป็นคำที่น้องเนี่ยสมควรจะฝึกแต่งประโยคนะคะนี่เรามาแต่งปากบอกกันดูว่าแต่งว่าอย่างไรบ้างเช่นคำว่ากางเกงฉันดูกางเกงแม่ซื้อกางเกงพี่รักกางเกงและน้องก็เวลาแต่งประโยคน้องคิดก่อนแล้วน้องเขียนพอเขียนแล้วน้องก็อ่านตามอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วน้องก็จะได้คำที่แต่งประโยคที่ถูกต้องนะคะอีกตัวหนึ่งอ้าวผึ้งคำว่าผึ้งนะคะฉันชอบผึ้งเวลาน้องเขียนน้องก็เขียนทีละตัวฉันชอบผึ้งถ้าน้องเขียนคำว่าชอบไม่เป็นน้องก็เขียนว่าพ่อก็ได้พ่อจับผึ้งถ้าเขียนว่าจับไม่เป็นน้องก็เขียนรักก็ได้ค่ะแม่รักผึ้งโอเคนะคะคลิปของครูก็มีแค่นี้พอที่น้องจะรู้เรื่องคำแม่กงได้บ้างก็ขอขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ